แล้วมีบางคนเขาเล่าให้ผมโทรศัพท์มาที่เนี่ย
ว่า
บอกโหตอนนี้หมูมันแพงจริงๆขนาดซื้อลูกชิ้นหมูเนี่ยนะมาสังเกตดูทุกทีเขาใส่ห้าลูก
เออ
เขาเนี่ยไม้หนึ่งหรือสี่ลูกอะ
อื
แต่ผมจำไม่ได้ไม้เท่าไหร่
ม อืมอืม
ไม้หนึ่งหรือสี่ลูก
อืม
แต่ราคาเท่าเดิม
โอ้โหไม้ได้เท่าไหร่นะไม้กี่บาทนะ
ใช่ไหม จำไม่ได้ว่ากี่บาทแต่เขาเสียบทุกทีเสียบห้าลูก
เออเออ
ใช่ไหม แล้วเขามาโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าเนี่ยหมูมันแพงจริงๆนะช่วยบอกหน่อยเถอะว่าให้ทางภาครัฐเนี่ยหามาตรการควบคุมหน่อยเพราะบางทีเนี่ย
อืม อืม
เราซื้อราคาเท่าเดิมแต่ได้ของน้อยลงอย่างแล้วเขาก็ยกตัวอย่างลูกชิ้นหมู
อืม อืม
เสียบห้าลูกพออีกวันหนึ่งไปซื้ออ้าวเหลือแค่สี่ลูก
อ
ใช่ไหมืฮะ
ม ก็ก็ดีฮะคุยข่าวเข้ามาได้นะฮะ เรื่องราคาหมูนะฮะเรื่องข้าวแกง
อืม
เรื่องหมูกระทะนะแถวบ้านท่านปรับราคาขึ้นมาหรือเปล่าหมูย่างนะครับเรื่อง เรื่องอะไรอะเรื่องน้ำท่วมไหมฝนตกไหมมีแดดหรือยังแถวบ้านท่านนะฮะเรื่องที่บ้านท่าน จังหวัดที่ท่านอยู่นั้น เอ่อเหรียญกระสาบขาดแคลนไหม นะมีมีเศษสตังค์ใช้ไหมนะครับหรือว่าขาดแคลนเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับอย่างที่ทางพัทลุงทางยะลาทางบางจังหวัดทางภาคใต้เขาขาดแคลนเหรียญอยู่ในช่วงนี้นะฮะ
อืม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 
ที่ที่บ้านท่านเป็นยังไงก็ส่งข่าวคราวมาได้
อืมอืม
นะครับก็น่าสนใจเรื่องของหมูแพงนะครับเรื่องของหมูแพงวันนี้ก็จะเป็นวันนี้วันที่ห้าสิงหาคมนะครับ
ครับ
จะเป็นวันที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกแล้วนะครับจะเป็นวันที่เข็นสามมาตรการออกมานะครับคุณวัชรีวิมุกตายนนะครับ จะมีสามมาตรการที่ ถ้าเป็นไม่มีอะไรผิดพลาดก็ใช้วันนี้ก็น่าจะใช้วันนี้แหละฮะ
อืม
คือเรื่องส่งออกนะครับจะมีเงื่อนไขการเคลื่อนย้ายหมูเพื่อการส่งออกผู้ส่งออกหมูจะต้องดำเนินการขออนุญาตที่กรมการค้าภายในก่อนการส่งออกนะครับต้องขออนุญาตก่อนสองราคาหมูนะครับจะมีมาตรการดูแลราคาหมูตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะครับตั้งแต่หมูเป็นจนถึงหมูเนื้อแดงและมาตรการที่สาม ผู้ประกอบการเลี้ยงหมูจะต้องแจ้งปริมาณหมูให้ทราบเป็นระยะระยะ
อืมอืม
นะครับเป็นระยะระยะนี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะก็คงจะมีการตกลงกันภายในกรมการค้าภายในกับผู้ประกอบการเลี้ยงหมูนะครับที่บอกต้องแจ้งปริมาณหมูให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับฟาร์มนี้มีกี่ตัวนะครับแล้วอีกอีกเท่าไหร่ถึงจะไปแจ้งใหม่
ครับ
นะครับนี่คือสามมาตรการนะครับที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะครับที่ประชุมที่ก็จะถกกันนะครับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ซึ่งถ้าผ่านก็จะใช้เป็นระยะสั้นๆมาตรการสักหกเดือนไม่เกินหกเดือนหรือจนกว่าปัญหาราคาหมูแพงจะคลี่คลายรวมทั้งปริมาณผลผลิตหมูนั้นเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
อืม
ห้าสิงหาคมคือวันนี้ วันนี้จะมีผลบังคับใช้ก็คงจะเป็นถ้าวันนี้ผ่านที่ประชุมมีผลบังคับใช้ก็พรุ่งนี้ฮะ
อืมอืมอืม
วันที่หก
วันที่หก
นะฮะวันที่หกสิงหาคมนะครับ
นะ ครับ
นี่ฮะ
ราคาหมูในประเทศก็จะไม่เท่ากันนะฮะ
อืม
เขาแบ่งเป็นสองราคาก่อนหน้าไม่ใช่หน้าฟาร์มหมูเป็น
ครับ
แล้วก็ที่ที่เขียงนะครับ
ครับ
อย่างหน้าฟาร์มหมูเป็นเนี่ยนะฮะอันนี้ราคาที่เขาตั้งเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้คุยกันอีกทีนะครับก็จะมีภาคกลางเนี่ยกิโลหนึ่งประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบเอ็ด บาท
เออ
นะฮะแต่ถ้าเป็นที่เขียงก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหน้าฟาร์ม แปดสิบห้า บาทต่อกิโลถ้ามาที่เขียงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ภาคใต้หน้าฟาร์มหมูเป็นนะฮะแปดสิบเจ็ด บาทต่อกิโลมาที่เขียงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทเราจะสังเกตนะครับว่าภาคใต้เนี่ยราคาสูงสุดเลยสูงกว่าภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานด้วยซ้ำไปเป็นเพราะว่าภาคใต้เนี่ย
ครับ อืม
คือนอกจาก เจอโรคระบาดแล้วเจอผลกระทบด้านน้ำท่วมด้วย
อืม
แล้วหมูในภาคใต้นี่ไม่พอต้องเอาหมูจากภาคอื่นๆเข้าไปที่ภาคใต้
อืมอืม
เสียค่าขนส่งเข้าไปอีกฉะนั้นภาคใต้เนี่ยหมูจะแพงกว่าที่อื่นนะฮะลองสังเกตดูจากราคาแล้วที่คุณวัชรีบอกมาตรการเหล่านี้นะฮะเพดานตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าพอเขากำหนดเพดานออกมาแล้วเขียงไหนฟาร์มไหนไปขายเกินเนี่ยโอ้โหโทษหนักเลยนะฮะ
อืม อืม
จำคุกอย่างน้อยเจ็ดปีปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แล้วจะแล้วก็จะใช้ราคาแบบนี้ไปก่อนสักหกเดือนถามว่าทำไมหกเดือนก็รอให้ลูกหมูเนี่ยมันโตขึ้นมาทันก่อน
ครับ
วงจรนี้ก็จะกินเวลาประมาณสักหกเดือนนะครับ ส่วนพวกที่ส่งออกไปต่างประเทศนะฮะ ถ้าเป็นรายเก่าๆที่มีการทำสัญญากันไว้แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาแต่รายใหม่เนี่ยสงสัยจะอด
อืม อื
นะฮะเพราะเขาต้องจำกัดการส่งออกเพื่อนบ้านของเราเนี่ยหมูเนี่ยเขาแพงมากกว่าเรา
ม
เราก็เลยแอบลักลอบเอาหมูส่งออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
เพราะว่าจะขายได้ราคาดีกว่านะครับ ส่งออกเนี่ยนะครับทุกทีเนี่ย มีประมาณสัก หนึ่งแสน ตัน แต่ปีนี้ผ่านมาแล้วหกเดือนนะฮะล่อไป สองแสน ตันกว่าแล้ว
อืม
นี่มันหายส่งออกไปอีกเยอะเลยนะฮะ
ใช่ฮะ ส่วนทางด้านของเอ่อตลาด ตลาดสดพลาซ่าที่หาดใหญ่นะครับที่แผง
ครับ
หมูหยุดนะครับหยุดขายตั้งแต่วันที่สามนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม ก็วันนี้นะครับทางด้านของเอ่อกรมการค้าภายในจังหวัดสงขลาก็จะ จัดโครงการหมูธงฟ้าไปขายที่นั่นนะฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนความอยากรับประทานหมูสำหรับ หลายๆท่านนะฮะที่นั่นนะฮะ
อืม
นี่ฮะ ก็คงจะ หมูธงฟ้าราคาก็แบบราคาประหยัดแบบธงฟ้าแหละฮะ
ครับ
ก็คงจะช่วยได้บ้างนะครับ สำหรับที่สงขลาที่หาดใหญ่นะครับ
เขาก็จะขอความร่วมมือจาก
หมู
ซี พี จากเบทาโกรเนี่ยให้ให้ส่งไปช่วยหน่อย
อืมอืม
นะ
คุณธีระเดือดเดือดร้อนไหมหมูแพงเนี่ย เดือดร้อนไหมชอบกินหมูไหม
ไม่ผมทานน้อย ผมทานน้อยลงน้อยน้อยลงเยอะเลยนะฮะ
น้อยนะเออ
หนักไปทางพวกปลาซะมากกว่า
ปลาอ๋อเออ
คุณนกอ่ะ
ก็เหมือนกัน
กินหมูน้อยนะ
กินหมูน้อยไม่ค่อยเดือดร้อน
อืมอืมอืม
นะ เวลาแล้วผมเป็นคนที่หมูอย่างกินลูกชิ้นหมูก็น้อย
อืมอืม
ส่วนใหญ่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอย่างอื่นนะฮะ
อืมอืมอืม
เย็นตาโฟ หมูแพงก็เฉย
ใช่ไหมเพราะเราเราไม่เดือดร้อน
ๆเราไม่ใช่ประเภทชอบรับประทานข้าวเหนียวหมูย่างหมูกระทะเนี่ยเราไม่เน้นใช่ไหมฮะแต่ก็มีข่าวว่าหมูกระทะบางร้านเนี่ยก็เริ่มปรับราคาขึ้นแล้ว
อืม อืมอืมอืม ปรับขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะหมูกระทะนะฮะสำหรับคนที่เขาชอบทานก็ชอบทานนะฮะ
อืม
ก็แล้วแต่นะครับ